แล้วมันพากันเข้าไปทหารพากันเข้าไปหาเห็ดมาแกง
ตรงนี้นะคะเรากำลังจะเข้า ไปปราสาทตาควาย หนทางก็จะ หลุมเป็นบ่อนิดหน่อย เป็นป่านะคะ นี่ค่ะ
เห็ดอย่างเยอะอะเพราะมันไม่มีคนเผาใช่ไหมล่ะ
ไปตามถนนดำค่ะ
เผาไม่ได้ด้วยอันตราย
ทางก็ไม่ได้ลำบากมากเท่าไหร่นะคะ ทางโอเค
ก็ไม่ให้เข้า
ทางดีอยู่แต่เป็นป่าทั้งหมดเลยค่ะ
ทางเนาะ
ผ่านเจ้าหน้าที่มา1ด่านแล้วนะคะ
ทางหายกันเลยอ่ะ ไม่นะจะเห็นกัน
นี่ค่ะ มีช่องทางเดินลาดตระเวนของทหาร สองข้างทางเต็มไปด้วยป่า
เนี่ยกลางค่ำกลางคืนน่ะอันตรายเลยเนี่ย
ค่ะ ทางโค้งจะเยอะนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราเข้ามาสู่ในป่าแล้วค่ะ
โอ้
อึบอึบ
ก็หายดอก
เออ เออ เอา
ดอกไม้ป่านี่มันสวยเนาะ
เออ เออเอาเออ
ว่าแดงๆเนี่ย
เอา
แต่ก่อนนะบ้านเราเนาะเยอะแยะเนาะ
นี่ค่ะ <laughs> นี่ หัวโยก
เธอเลนลี่ดิเธอมาเลนลี่
คนสุรินทร์ก็เที่ยวมาแล้ว
มาแล้วนี่ค่ะ มีคนมาเที่ยวอยู่นะคะ ใครที่เข้ามาเที่ยวก็ ซื้อน้ำฝากเจ้าหน้าที่ด้วย
ไกล
แตนต่อยข้างในมันอยู่ข้างในอ่ะ
นี่ค่ะ ค่ายฝึกพิชิตศึกอยู่ตรงนี้นะคะ มีทางเข้าไป
ข้างหน้าเป็นค่าย
นี่หมุดประเทศไทย น
ไม่ใช่อะไรก็ฝากทหาร
ทพ. ย่อมาจากอะไร นี่ค่ะ อย่าเข้าไปมั่วนะคะ
แล้วแต่
นี่ค่ะ
หนากันจนเหลืองซีดหมดนะ
เส้นทางที่เราไป
ไม่มีเจ้าอาวาสนะคะบวช
เส้นทางที่เราไป
ทำบูชามีเจ้าอาวาสอยู่ยังไม่บวช
นี่ค่ะ นี่คือถนนที่เรากำลังจะไปแต่ยังไม่ถึง
อาจารย์กรเมื่อคืนอยากจะพักเหนื่อยเนาะ
เพลีย
นี่ค่ะ
เปียเปียไงไปนอนไม่ค่อยได้
มีเจ้านักท่องเที่ยวอยู่ค่ะ
ใช่เองหนู บวชอยู่วัดไทยไหนเตย
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ไปเนี่ย
เห็นก้อนหินแล้วค่ะนี่เห็นก้อนหินแล้วค่ะ
ก่อนจะไปอสมึงถ้าเรียกมีชื่อเรียกมึงบวชก่อนเลย
สัญลักษณ์แห่งปราสาท
เพราะว่าเรียกครบทุกคนเลยนะที่ติดชื่อไว้อ่ะ
อืม อืม
เขาติดชื่อไว้กับทุกคนอ่ะ
อืม
มีการก่อสร้างฐานปฏิบัติการ
เอานี่ โอ้ไปนู่น
ฐานปฏิบัติการฉลามขาว
นี่ของฉลามขาว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ แต่อยู่ฝั่งโน้นถ่ายไม่ได้
ทางก็ยากเหมือนกันเนาะ เป็นหลุมเป็นบ่อ
นี่ค่ะกำลังก่อสร้าง
ก่อสร้าง ทำกำแพง ทำถั่วนี่
ฐานปฏิบัติการผ่านมาแล้ว3 ฐาน
เขาเนี่ยเนาะ
เขาเองนี่นะ
ทางจะซิกแซกมากนะคะ ทางจะเป็นคดเคี้ยวเหมือนงูเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ถึงนะคะ
มันอยู่ติดแดนต่อแดนเลยเนาะ
แล้วอีกนิดนึง
นี่ค่ะ เริ่มเห็นคนละ อันนี้รถเจ้าหน้าที่ค่ะปึ๊บ เริ่มเห็นคนละ นี่ไงปราสาทตาควายประเทศไทย กองบัญชาการ
เลี้ยวนี่เนาะ
โรงรถ นั่นแหละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวอีก1 กิโลเกือบถึงแล้วค่ะ ไปทางนู้นเป็นฐานปฏิบัติการ นี่ค่ะ ปราสาทตาควาย ไปอีก1 กิโลค่ะ
รู้จักกัน
อีก1 กิโลค่ะ ไปกันต่อเลยอีก1 กิโล
ไปเร็วไม่ได้
ตามไป
มอไซค์สะดวกเลยเนาะ
ตามไปอีก1 กิโล ตามมอไซค์ไปเลย
ทางมัน
นี่ค่ะ โอ้ มีคนมาเที่ยว
แล้ว
มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่
3 คัน
ถึงแล้ว
นั่นเด้รถยายกา นั่นเด้รถยายกา
อ๋อ ถึงแล้วนะคะ คนมาเที่ยวเยอะอยู่
นี่รถยายกานี่